เรื่องราวที่สอดแทรกการใช้ชีวิตแบบสมถะ รู้ทันความคิดเหนือคนทั่วไป ปลูกฝังให้เราเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ บทที่ ห้าร้อยสิบหก หากเสียนหงเย่นมีเงินหลายสิบล้านในมือ ก็เป็นไปได้ที่จะทำเรื่องแบบนี้ ท้ายที่สุดแล้วผู้หญิงคนนี้กับหมาลั่นก็เหมือนกัน เห็นเงินแล้วตาก็แวววาวทันที เงินนั้นคือชีวิตเลยก็ว่าได้ ตอนนี้ตน ลูกชาย ลูกสาว รวมถึงแม่ของตนเอง ก็กลายเป็นขวดน้ำมันไปหมดแล้ว เธอเลือกที่จะเก็บเงินและจากไป เมื่อคิดอย่างนี้สีหน้าของเซี่ยวฉางเฉียนนั้นก็ดูเปลี่ยนไป จากนั้นก็พูดว่า เดี๋ยวผมโทรหาหมาลั่นแล้วกัน เมื่อพูดจบก็รีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา กดเบอร์โทรหาหมาลั่นทันที จากนั้นโทรศัพท์ถูกรับอย่างรวดเร็ว เมื่อเซี่ยวฉางเฉียนรู้ว่าโทรศัพท์ถูกรับสาย เขาก็รีบพูดว่า หมาลั่น ฉันพี่ใหญ่ของเธอเอง เมื่อหมาลั่นได้ยินเสียงของเขาก็กัดฟันด้วยความเกลียด ไอ้แก เรื่องที่เสียนหงเย่นนั้นหลอกตน แน่นอนว่าเขาต้องรู้ ยิ่งไปกว่านั้น หมาแก่นี่อาจจะอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ เมื่อคิดถึงเรื่องที่สูญเสียเงินไปครั้งใหญ่นั้น หมาลั่นแทบรอไม่ไหวที่จะทักทายเซี่ยวฉางเฉียน บรรพบุรุษที่สิบแปดนี้ทางโทรศัพท์โดยตรง แต่เมื่อนึกถึงเสียนหงเย่น หมาตัวนั้นที่ถูกส่งไปที่เหมืองถ่านหินดำ หล่อนก็ทำได้เพียงระงับความโกรธไว้ในใจ และพูดอย่างเหยียดหยามออกไปว่า เซี่ยวฉางเฉียน ฉันกับสามีของฉันได้ออกจากตระกูลเสี่ยวไปแล้ว นายเป็นพี่ชายของใครกันนะ เซี่ยวฉางเฉียนเมื่อได้ยินเช่นนี้ก็รู้สึกรำคาญจนแทบจะทนไม่ไหว แต่ด้วยตนเองต้องการจะถามเรื่องบางอย่าง ก็คงจะไปกวนใจหล่อนไม่ได้ ได้แต่ถามอย่างโกรธๆว่า มาลั่น ถือว่าฉันพูดผิดไปไม่ได้หรือไง มาลั่นตะคอกอย่างเย็นชาและพูดว่า พูดมา โทรหาฉันมีเรื่องอะไรกัน เซี่ยวฉางเฉียนรีบถาม มาลั่น วันนี้เธอได้เจอเสียนหงเย็นบ้างไหม มาลั่นรีบปฏิเสธทันที ไม่นะ ตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่เจอที่วิลล่าของเฉินชู่อี จากนั้นฉันก็ไม่เจอพี่สะใภ้อีกเลยนะ มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไร เซี่ยวฉางเฉียนได้แต่ด่าในใจ ผู้หญิงน่ารังเกียจนี้โกหกอย่างเห็นได้ชัดแน่ๆ วันนี้เซียนฮงเย่นรายงานแทบจะตลอดเวลา ถึงชั้นล่างของบ้านของเธอก็ยังรายงานกับฉัน ขึ้นรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ของเธอก็บอกฉัน แม้แต่ตอนเล่นไพ่นกกระจอกก็ยังรายงานฉัน ตอนหล่อนชนะเงินกี่หยวน ชนะอะไรบ้าง ก็รายงานกับฉันทั้งนั้น แล้วนี่จะมาบอกว่าไม่เจอหล่อนงั้นเหรอ แม้ว่าในใจของเซี่ยวฉางเฉียนจะโกรธมาก แต่ก็ทำได้เพียงระงับความโกรธเอาไว้และพูดว่า วันนี้ตอนที่หงเย่นออกไปข้างนอก หล่อนบอกว่าจะไปเล่นไพ่นกกระจอกกับเธอ เธอไม่เห็นหล่อนจริงๆเหรอ ในใจของหมาลั่นนั้นรู้สึกผิดเล็กน้อย วันนี้เธอได้เล่นไพ่นกกระจอกกับพวกหล่อนสามคน หรือแม้แต่แก๊งอันธพาลพวกนี้โดนจับไปเหมืองถ่านหินดำ หากครอบครัวพวกเขารู้ว่าฉันมีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ แน่นอนว่าต้องแก้แค้นตนแน่ๆ แล้วถ้าไปฟ้องตำรวจขึ้นมายังไงตนก็บอกไม่ได้ ดังนั้นเธอจึงปฏิเสธมันไป ดังนั้นเธอจึงพูดกับเซี่ยวฉางเฉียนอย่างหมดความอดทนว่า นายนี่มันน่าสนใจจริงๆ ฉันจะเจอหรือไม่เจอหล่อน ฉันจะไปรู้ได้หรือไง ไม่เจอก็คือไม่เจอสิ เซี่ยวฉางเฉียนไม่สนใจว่าเขาจะถูกเปิดเผยหรือไม่และกล่าวอย่างรวดเร็วว่า มาลัน เธออย่าเพิ่งวางสาย เธอพูดความจริงกับฉันมาเดี๋ยวนี้ ตกลงว่าเจอหล่อนไหม หล่อนไปที่ไหน ตอนบ่ายหล่อนส่งข้อความวีแชทมาให้ฉัน บอกว่าเล่นไพ่กับเธออยู่ แถมยังบอกว่าชนะเอาวิลล่าที่ทอมสันริเวียร่าของเย่เฉินลูกเขยเธอมาได้อีก เธอจะไม่เจอหล่อนได้ยังไงกัน มาลั่นรีบพูดว่าเซี่ยวฉางเฉียน นายพูดจาน่าสนใจจริงๆ วิลล่าของฉันพวกเธอชนะไปเมื่อไรกัน อีกอย่างฉันบอกแล้วว่าไม่เคยเจอเสียนหงเย่นก็ไม่เคยเจอสิ ฉันรำคาญหล่อนจะตาย จะมาเล่นไพ่กับหล่อนได้ยังไง พูดมาถึงตรงนี้ เธอก็พอจะเดาออกแล้วว่าเซี่ยวฉางเฉียนต้องอยู่เบื้องหลังอย่างแน่นอน ดังนั้นเธอจึงกัดฟันและพูดว่า เซี่ยวฉางเฉียนภรรยาของนายน่ะนะ ไม่แน่อาจจะหนีไปแล้วก็ได้ จงใจเล่นไพ่กับฉันมันเป็นแค่การเสแสร้งละสิ ฉันเคยได้ยินมาว่าแต่ก่อนที่เธอเคยอยู่คาราโอเกะกับคนจากตระกูลนายไหหลงน่ะ สองคนนั้นบอกว่าจะประหยัดเงินเพื่อที่จะได้อยู่ร่วมกันนะ บทที่ห้าร้อยสิบเจ็ด เมื่อเซี่ยวฉางเฉียนได้ยินเช่นนั้น ก็ตะโกนกลับไปด้วยความโมโหว่า มาลั่นหยุดพูดเลวทรามที่นี่สักที บทที่ห้าร้อยสิบเจ็ด เมื่อเซี่ยวฉางเฉียนได้ยินเช่นนั้น ก็ตะโกนกลับไปด้วยความโมโหว่า มาลั่นหยุดพูดเลวทรามที่นี่สักที มาลั่นกังวลและรีบโพ่งออกมาว่า โอ้นายไม่เชื่อใช่ไหมล่ะ โอเค งั้นฉันจะบอกนายให้ ถ้านายหาเสียนหงเย่นเจอ งั้นฉันก็จะถือว่าฉันแพ้ก็แล้วกัน เซี่ยวฉางเฉียนโพ่งออกมาถามว่า นี่เธอหมายความว่ายังไง มาลั่นด่าว่า หมายความว่ายังไง นายก็ไปคิดเอาเอง ตอนนี้ฉันเริ่มจะอารมณ์ไม่ดีแล้ว ขี้เกียจจะพูดกับนาย เมื่อพูดจบมาลั่นก็วางโทรศัพท์ทันที เมื่อเซี่ยวฉางเฉียนได้ฟังเสียงของที่ดูวุ่นวายและอารมณ์เสียในโทรศัพท์จนเกือบจะเขวี้ยงโทรศัพท์ทิ้งไปของมาลั่นนั้น แต่มีเซี่ยวไห่หลงที่มาหยุดเขาไว้และพูดว่า พ่อ อย่าเพิ่งหุนหันพลันแล่นไป สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือการพาแม่กลับมา เซี่ยวไห่หลงไม่รู้เลยว่าในตอนนี้แม่ของเขานั้นได้ถูกส่งไปหุบเขาจิ้นซีแล้ว แต่หากดูจากความสามารถของตระกูลเซี่ยว ในชีวิตนี้ก็คงไม่มีปัญญาหาหล่อนเจอ ในเวลานี้เองเซี่ยวเวยเวยที่อยู่ด้านข้าง ก็พูดชักชวนว่า ใช่แล้วพ่อ ท่านจะโกรธอะไร มาลั่นที่น่ารังเกียจนั้นพูดอะไรเหรอ เซี่ยวฉางเฉียนกล่าวด้วยความโกรธว่า มาลั่นบอกว่าแม่แกหนีไปกับไอ้หน้าขาวนั่นแล้วสิ ฮะ เซี่ยวเฮยหลงและเซี่ยวเวยเวยนายหญิงใหญ่เซี่ยวทุกคนต่างตกใจ เลี้ยงดูไอ้แมงดานั่นเหรอ นายหญิงใหญ่เซี่ยวพูดอย่างโกรธๆว่า เรื่องจริงเหรอ ผมก็ไม่รู้ครับแม่ เซี่ยวฉางเฉียนกล่าวอย่างกังวลและโกรธว่า มาลั่นพูดในโทรศัพท์แบบนี้ แถมยังบอกว่าหงเย่นหลอกผมให้ตั้งสำนักงานให้เธอ บอกว่าเธอโดนโกงมา แต่ในความเป็นจริงหงเย่นนั้นสร้างให้ผม ให้ผมวางใจจากนั้นก็หาเวลาที่จะหลบหนีออกไป เซี่ยวไห่หลงพ่งออกมาด้วยน้ำตาว่า คนแส่มานี่มันเลวทรามจริงๆ แม่ผมจะไปเลี้ยงดูไอ้แมงดานั่นได้ยังไงกัน ยิ่งหนีไปกับไอ้หน้าขาวนั่นยิ่งเป็นไปไม่ได้เลย สีหน้าของเซี่ยวฉางเฉียนนั้นดูแปลกประหลาดและพูดอย่างเย็นชาว่า เรื่องนี้ใครจะไปพูดได้ดีล่ะ ตอนนี้กำลังคิดอย่างละเอียดว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างน่าสงสัย อะไรกัน เซี่ยวไห่หลงและเซี่ยวเวยเวยถามอย่างเร่งรีบว่า ทำไมแม่ถึงดูน่าสงสัยล่ะ เซี่ยวฉางเฉียนกล่าวด้วยใบหน้าเศร้าหมองว่า ย่าของเธอต้องการให้ฉันจ่ายเงินแปดล้านให้ แต่แม่ของเธอไม่ยอม จึงเสนอโอนเงินให้เธอก่อน จากนั้นฉันก็พูดกับย่าของเธอว่า ตอนนี้กำลังให้ผู้จัดการบริหารแลกเงินนั่นมา ดังนั้นฉันถึงเอาบ้านราคาสิบห้าล้านนี้ให้แกหล่อนไงล่ะ นายหญิงใหญ่เซี่ยวจ้องมองเซี่ยวฉางเฉียนและตบหน้าเขาด้วยความโกรธ พร้อมกับสาปแช่งด้วยความโกรธว่า แกไม่ได้บอกฉันว่ามีแค่สิบห้าล้านเหรอ เซี่ยวฉางเฉียนกำลังเร่งรีบ เขาจึงได้บอกความจริงออกมา ตอนนี้กลับโดนตบหน้า เขารู้สึกน้อยใจและโกรธ พร้อมกับพูดว่า แม่ไม่ใช่ท่านเองเหรอที่ผมมีเงินสิบล้านผมไม่ได้พูดสักหน่อย นายหญิงใหญ่เซี่ยวด่าด้วยความโกรธว่า แล้วทำไมแกไม่บอกความจริงกับฉันล่ะ ฉันเป็นแม่ของแกทำไมแกถึงไม่บอกความจริงกับฉันและบอกว่าจริงๆแล้วแกมีเงินเท่าไร เซี่ยวฉางเฉียนพูดไม่ออกพูดจริงๆก็คือตนปกปิดจำนวนเงินเรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องเล่นลิ้น นายหญิงใหญ่เซี่ยวโกรธมากและพูดอย่างเย็นชาว่า ฉันคิดมาตลอดว่าแกกับน้องชายแกนั้นไม่เหมือนกันคิดมาตลอดว่าแกมีความสามารถมากกว่าน้องชายแกคิดว่าแกมีเล่ห์เหลี่ยมมากกว่าน้องชายแกและมีสายตาที่ดีกว่าน้องชายแก แต่สิ่งที่ฉันคิดไม่ถึงเลยก็คือแม้แต่ฉันก็ยังโกหกขณะที่พูดนายหญิงใหญ่เซี่ยวก็กัดฟันและพูดต่อว่าตอนนี้แกคงรู้แล้วล่ะว่าอะไรที่เรียกว่าคนฉลาดที่ถูกหลอกโดยคนฉลาดแล้วล่ะสิแกไม่พูดความจริงกับฉันแถมเงินก็ให้ภรรยาแกไปหมดตอนนี้ล่ะดีแล้วก็เลยพากันหนีไปส่วนพวกที่เหลือก็ซวยกันไปหมด เซี่ยวเว่ยเว่ยกัดฟันและพูดว่า ย่าแม่ไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นนะ นายหญิงใหญ่เซี่ยวหัวเราะ <laughs> และพูดว่าไม่ใช่คนแบบนั้นและแม่เธอตอนนี้ล่ะหายไปไหนทำไมต้องหายตัวไปในเวลานี้ด้วย ด้วยเหตุนี้นายหญิงใหญ่เซี่ยวจึงถามอย่างร้อนรนว่า แถมแม่ของเธอยังพูดอีกว่าจะหาคนไปหลอกหมาลั่นทำไมคนที่ไปร่วมมือกับหล่อนถึงหายไปกันหมดล่ะเหลือแต่หมาลั่นไว้คนเดียวสิ่งนี้พิสูจน์ได้ว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากมาก เซี่ยวเหยหลงโพ่งพูดออกมาว่า เป็นไปได้ไหมว่าหมาลั่นเป็นคนทำและเป็นไปได้ไหมว่าเธอกับจับแม่ของผมไปแล้วจัดการกับคนที่ร่วมมือกับหล่อน นายหญิงใหญ่เซี่ยวกล่าวอย่างรังเกียจว่าหมาลั่น หมาลั่นคนปากร้ายอย่างหล่อนจะไปมีความสามารถทำแบบนั้นได้ยังไงกันก็เหมือนกับลุงคนรองของแกนั่นแหละที่โดนยายปากร้ายนั้นวางแผนเอาไปฉันจะไม่ขอเสนอความคิดเห็นเกี่ยวกับแม่ของแกที่ฉลาดกว่าหมาลั่นแค่สิบเท่าเองหรอกนะ ถ้าหล่อนอยากเล่นงานหมาลั่นจริงๆหมาลั่นก็คงโดนเล่นไปแล้วก็เท่านั้นแหละ บทที่ห้าร้อยสิบแปด สีหน้าของเซี่ยวฉางเฉียนนั้นก็ดูไม่แน่ชัดเขาเองก็สงสัยเหมือนกันว่าภรรยาของเขานั้นจะหนีไปพร้อมกับเงินยกเว้นคำอธิบายนี้ก็ไม่มีคำอธิบายอะไรที่สามารถพูดได้อีกแล้ว คนสี่คนไม่สามารถหายไปได้หรอกนา ถ้าคนเหล่านั้นหายไปก็ควรมีเบาะแสอะไรเหลืออยู่บ้างสิ แถมยังรวมกับเงินสิบห้าล้านของเซียนหงเย่นอีก เขารู้สึกว่าเซียนหงเย่นอาจจะโทษตนก็เป็นได้ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เขาก็กัดฟันและพูดว่าไม่ได้แล้วฉันต้องไปหาหมาลั่นและถามให้ชัดเจนด้วยตัวเอง นายหญิงใหญ่เซี่ยวตีหลังของเซี่ยวฉางเฉียนด้วยไม้เท้าและกล่าวอย่างโกรธๆว่า แกรีบไปถามให้มันชัดเจนแล้วรีบพายายน่ารังเกียจนั้นกลับมาและถึงแม้ว่าจะหาหล่อนไม่พบแกต้องเอาเงินสิบห้าล้านนั้นกลับมาให้ได้ ถ้าหาเงินไม่เจอแกก็ไม่ต้องกลับมาฉันจะคิดว่าไม่เคยทำให้กำเนิดลูกชายคนนี้ เซี่ยวฉางเฉียนได้แต่พยักหน้าและพูดว่าโอเคโอเค ผมจะไป ทันใดนั้นนายหญิงใหญ่เซี่ยวก็พูดว่าไม่ต้องรีบ ฉันจะไปกับแกด้วย เซี่ยวฉางเฉียนทรุดตัวลงและพูดว่าแม่ท่านจะไปทำไมอย่าทำให้มันวุ่นวายเลย ฉัน ฉันทำให้มันวุ่นวายกว่าเดิมงั้นเหรอนายหญิงใหญ่กล่าวอย่างโกรธๆแกเสียเงินไปหมดแล้วแล้วตอนนี้ยังจะมาพูดว่าฉันทำให้วุ่นวายงั้นเหรอครั้งนี้ฉันต้องไป ถ้าแกแก้ไขเรื่องนี้ไม่ได้แล้วก็จากนี้ฉันจะไปอยู่บ้านเซี่ยวฉางควร และฉันก็จะตัดความสัมพันธ์แม่ลูกกับแกซะ เซี่ยวฉางเฉียนได้แต่ทุกข์ทรมานและไม่สามารถพูดอะไรได้ ได้แต่พยักหน้าโอเคโอเคโอเคงั้นก็ไปด้วยกันนี่แหละ ทั้งสองคนต่างกังวลอย่างไม่มีใครแพ้ใคร รีบออกจากบ้านเรียกแท็กซี่และตรงไปบ้านของหมาลั่น เย่เฉินและพ่อตากำลังดูทีวีอยู่ที่โซฟาส่วนแม่ยายหมาลั่นก็ได้แต่อยู่ในห้องเอาผ้าห่มห่อตัวไว้และร้องไห้ยังคงเสียใจกับเงินสองล้านและสร้อยข้อมือหยกที่แตกไป พอถึงจังหวัดจันทบุรีเวลานี้ประตูก็มีเสียงดังโครมคามเย่เฉินลุกขึ้นมาเปิดประตูก็พบกับนายหญิงใหญ่เซี่ยวและเซี่ยวฉางเฉียนที่มายืนอยู่หน้าประตูเขาขมวดคิ้วและถามว่า พวกคุณมาทำอะไร เมื่อนายหญิงใหญ่เซี่ยวเห็นเย่เฉินก็รู้สึกโกรธอย่างทนไม่ได้จึงด่าไปว่าแกมันไอ้คนไร้ประโยชน์ไสหัวไปซะเรียกม้าลั่นออกมาเย่เฉินขมวดคิ้วและพูดอย่างเย็นชาว่านายหญิงใหญ่ครอบครัวเราได้ตัดขาดความสัมพันธ์กับคุณไปแล้วที่นี่ไม่ต้อนรับคุณ แกพูดว่าอะไรนะ นายหญิงใหญ่เซี่ยวสบถอย่างโกรธเกรี้ยวออกมาว่า ใครให้ความกล้าแก่นายกัน ถึงได้มากล้าไม่เคารพฉันแบบนี้ เย่เฉินพูดอย่างเย็นชาว่า นี่คุณยังคิดว่าคุณเป็นหัวหน้าตระกูลเซี่ยวเหมือนแต่ก่อนงั้นเหรอ ถึงได้แต่คอยครอบงำผมไปทุกที่แบบนี้ จะบอกคุณให้ว่า ที่นี่ไม่ต้อนรับรีบกลับไปได้แล้ว เมื่อพูดจบเย่เฉินก็ปิดประตู เซี่ยวฉางควรเมื่อได้ยินเสียงเอะอะก็รีบวิ่งออกมา เมื่อเห็นทั้งสองคนก็อดไม่ได้ที่จะต้องขมวดคิ้วและถามว่า พวกเธอมาทำอะไรที่นี่ นายหญิงใหญ่เซี่ยวทำเสียงเฮ่อเฮ่อออกมา และถามโดยท่าทีที่สง่าผ่าเผยว่า ช้างควรในสายตาแกยังมีแม่คนนี้อยู่ไหม เซี่ยวฉางควรผงะและพูดว่า คุณต้องการตัดความสัมพันธ์ผมเองนะ คุณควรจะถามตัวเองว่าในสายตาของคุณนั้นไม่มีลูกชายคนนี้แล้วใช่ไหมถึงจะถูก นายหญิงใหญ่เซี่ยวแสดงสีหน้าที่น่าเกลียดออกมาและโพ่งออกว่า ยังไงเลือดก็เข้มกว่าน้ำ ไม่ว่าจะเวลาไหนเมื่อไร ฉันก็ยังเป็นแม่ของแก เซี่ยวฉางควรนั้นทุกข์เพราะนายหญิงใหญ่มาหลายปีแล้ว มันเพียงพอแล้วเขาพูดอย่างโกรธๆออกไปว่า ตอนที่คุณรำคาญผม คุณก็จะตัดขาดความสัมพันธ์ แต่พอมีเรื่องจะมาหา ก็เป็นแม่งั้นเหรอ ขอโทษจริงๆ แม่แบบนี้ ผมเองก็ไม่อยากได้ หลังจากพูดจบ เซี่ยวฉางควรก็หันศีรษะและเดินกลับไปที่ห้อง เย่เฉินมองไปที่นายหญิงใหญ่เซี่ยว และเซี่ยวฉางเฉียน พร้อมกับยิ้มเล็กๆน้อยพูดว่า พวกคุณคงได้ยินสิ่งที่พ่อตาของผมพูดแล้ว ดังนั้นเชิญกลับไปเถอะ บทที่ห้าร้อยสิบเก้า นายหญิงใหญ่เซี่ยวไม่เคยคิดเลยว่าเซี่ยวฉางควรที่ขี้ขลาดมาโดยตลอดจะกล้ามีอารมณ์ต่อหน้าตนเอง เธออดไม่ได้ที่จะทั้งรู้สึกโกรธและเกลียด เป็นเวลาหลายสิบปีที่เธอใช้ความน่าเกรงขามของตนเองมาบดขยี้เซี่ยวฉางควร เซี่ยวฉางควรเองก็ไม่เคยที่จะมีความสามารถในการมาต่อต้านเธอเลยแม้สักครั้ง แม้แต่ความสามารถในการโต้แย้งก็ไม่มี แม้ว่าตนจะขับไล่เขาออกจากตระกูลเซี่ยว เขาก็ไม่กล้าทำอะไรสักอย่าง ไม่คาดคิดว่าวันนี้เขาจะมาพูดจาแบบนี้กับตน ปีกกล้าขาแข็งแล้วงั้นเหรอ แถมยังมากล้าพูดว่าแม่แบบนี้ยังไง เขาก็ไม่อยากใช้คำพูดไร้ศีลธรรมแบบนี้ออกมา เมื่อหล่อนกำลังโกรธโมโหไปกันใหญ่ ถึงเวลาปกป้องศักดิ์ศรีและความสง่างามของตนซะแล้ว เซี่ยวฉางเฉียนที่อยู่ด้านข้างก็ไม่ยอมแพ้ เปิดปากพูดกับเย่เฉินว่า เย่เฉิน ที่พวกเรามาในวันนี้ พวกเราไม่ได้จะมาสร้างความเดือดร้อน ฉันมีเรื่องต้องการพบแม่ยายหมาลั่นของนาย เพราะฉะนั้นนายรีบไปเรียกหลอนมาเถอะ ฉันอยากรีบถามหลอนจะแย่อยู่แล้ว ในใจของเย่เฉินนั่นรู้อย่างชัดเจนว่าเซี่ยวฉางเฉียนจะต้องมาตามหาเซียนหงเย่นแต่น่าเสียดายที่เซี่ยวฉางเฉียนก็คงไม่คิดไม่ฝันว่า เซียนหงเย่นและคนที่เธอร่วมมือจะถูกส่งไปที่จินซีอย่างลับๆเสียแล้ว ดังนั้นสำหรับเขาแล้วเซียนหงเย่นก็เสมือนกับระเหยหายไป ดังนั้นเย่เฉินจึงพูดกับเซี่ยวฉางเฉียนว่า คุณมีอะไรบอกผมได้เดี๋ยวผมจะไปบอกหล่อนให้ เซี่ยวฉางเฉียนรีบพูดว่า ภรรยาของฉันหายไปแล้วนะสิ เย่เฉินแซงทำเป็นแปลกใจและถามว่าหายไปหายไปได้ยังไงกัน เซี่ยวฉางเฉียนรู้สึกไม่พอใจกับคำถามของเย่เฉินแต่ก็ยังคงระงับอารมณ์ไว้และพูดว่าก็แค่หาไม่เจอติดต่อไม่ได้ก่อนที่หล่อนจะหายไปได้เจอแม่ยายของนายเป็นคนสุดท้ายดังนั้นฉันเลยมาถาม เย่เฉินยิ้มและพูดว่าเรื่องแบบนี้ไม่ต้องถามก็เข้าใจได้ เซี่ยวฉางเฉียนโพ่งพูดออกมาว่าหมายความว่ายังไงกัน เย่เฉินพูดความหมายของผมนั่นก็ง่ายมากคิดว่าภรรยาของคุณอาจหนีไปแล้วนะสิ ขณะที่พูดเย่เฉินก็หักนิ้วพร้อมกับพูดอีกว่า พวกคุณ คุณดูพวกคุณตอนนี้ก่อนสิหนึ่งไม่มีเงินสองไม่มีอำนาจ สามคือไม่มีคนที่ร่ำรวยคอยช่วยเหลือแบบนี้ดูเหมือนว่าตระกูลเซี่ยวก็คงจะต้องล้มละลายแล้วนะสิ วิลล่าของคุณก็คงถูกธนาคารยึดไปแล้วใช่ไหมล่ะ ป้าเฉียนที่ไม่เคยพบความทุกข์ทรมานมาก่อนก็คงไม่สามารถที่จะรอไปอยู่บ้านเช่าราคาต่ำกับพวกคุณได้หรอกใช่ไหมล่ะ เซี่ยวฉางเฉียนกัดฟันและพูดว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับนายทางที่ดีก็ไม่ต้องพูดมาก ในตอนนี้เซี่ยวฉางควรพ่อตาของเย่เฉินก็เดินมาอีกครั้งพูดอย่างจริงจังว่าพี่ใหญ่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่เย่เฉินพูดมาก็มีเหตุผลตอนนี้ตระกูลเสี่ยวก็เหมือนกับหลุมที่ไม่มีก้นความต้องการก็ไม่สามารถทำให้พอใจได้ ถ้าผมเป็นพี่สะใภ้ผมเองก็คงไม่ใช้ชีวิตกับพวกคุณแล้วเช่นกัน ไม่ใช่เพียงแค่ไม่ใช้ชีวิตกับพวกคุณแต่ยังคงจะเอาเงินทั้งหมดไปอีกและออกไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ซะ แก เสี่ยวฉางเฉียนคิดไม่ถึงว่าเสี่ยวฉางควรเองก็จะสะกิดความกลัวที่สุดในใจของตนเองทันใดนั้นก็ด่าด้วยความโกรธว่า เสี่ยวฉางควรแกอย่ามาเหมามัวมัวเรื่องภรรยาของฉันถ้าไม่ได้เห็นว่าแกเป็นน้องชายฉันคงตีสั่งสอนแกแล้วทันทีที่เสียงของเสี่ยวฉางเฉียนนั้นลดลงเย่เฉินก็ตบไปที่หน้าของเขาดวงตาของเขานั้นมึนไปหมด สติของเขานั้น ไม่ทันได้กลับมาเย่เฉินก็กล่าวอย่างเย็นชาว่า เสี่ยวฉางเฉียนอยู่หน้าบ้านของผมยังกล้าที่จะมาทำตัวทะนงตน ลืมชะตากรรมของลูกชายและตระกูลเสี่ยวไปแล้วหรือไง หลังจากที่เสี่ยวฉางเฉียนถูกตบหน้า เขาก็ว่านอนสอนง่ายในทันที เขารู้ดีว่าอย่าพูดอะไรก็ตามถึงสิ่งที่เขาต้องการ บทที่ห้าร้อยยี่สิบ ถึงแม้ว่าเขาจะคือเสี่ยวฉางเฉียนในอดีต แต่ก็สู้อะไรเย่เฉินไม่ได้ ชายคนนี้เองก็ไม่รู้ว่าเรียนศิลปะการต่อสู้มาจากไหน บอดี้การ์ดหลายคนของตระกูลเสี่ยวก็ถูกเขาทุบตี นับประสาอะไรกับตัวเอง เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ เสี่ยวฉางเฉียนได้แต่ระงับความโกรธไว้ในใจและพูดกับเสี่ยวฉางควรว่า ฉางควร เมื่อกี้ความผิดของฉันเอง ฉันขอโทษ แต่ว่ารบกวนเรียกน้องๆของแกมาหน่อย ฉันมีเรื่องอยากจะถาม เสี่ยวฉางควรนั้นรู้สึกดีมากในเวลานี้ รอแทบไม่ไหวที่จะเข้าไปกอดและจูบเย่เฉินในทันที ช่างโล่งใจเสียจริงๆ ตนกำลังทำให้เสี่ยวฉางเฉียนรู้สึกอึดอัดไม่ดี เขาโดนตบไปแล้วมันช่างดีจริงๆ เสี่ยวฉางควรมีความสุขมากและพูดกับเสี่ยวฉางเฉียนว่า พี่ใหญ่ ผมขอถามอะไรหน่อยเมื่อสองวันก่อน พี่กับพี่สะใภ้ได้ไปซื้อวิลล่ามาหรือเปล่า เสี่ยวฉางเฉียนถามออกมาโดยไม่รู้ตัว แกรู้ได้ยังไง เสี่ยวฉางควรโพ่งออกมาว่า มาลั่นพูดกับผมนะลอนบอกว่าลอนอยู่บ้านเพื่อนเล่นไพ่นกกระจอก เห็นพี่กับพี่สะใภ้ไปดูวิลล่าที่บ้านของเพื่อนลอน ดังนั้นลอนจึงมาบอกผมนะ เสี่ยวฉางเฉียนพยักหน้าและพูดว่า ยังไงก็เห็นแล้ว ว่าแต่มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องวันนี้งั้นเหรอ ทันทีที่พูดจบ นายหญิงใหญ่เสี่ยวก็ขมวดคิ้วและถามว่า ฉางเฉียน มันเกิดอะไรขึ้น แกจะซื้อวิลล่างั้นเหรอ แล้วทำไมฉันไม่รู้เรื่องล่ะ เสี่ยวฉางเฉียนนั้นรู้สึกหมดหวัง ตอนนี้ในใจของตนนั้นกระวนกระวายเป็นอย่างมาก สมองนั้นไม่เพียงพอแล้ว ลืมไปเลยว่าเรื่องการซื้อวิลล่านี้ทำโดยที่นายใหญ่หญิงไม่รู้ เมื่อเห็นใบหน้าที่โกรธของนายหญิงใหญ่เสี่ยว ก็รีบอธิบายไปว่า แม่ ผมกับหงเย่นกลัวว่าแม่จะไม่มีที่อยู่หลังจากที่วิลล่าถูกยึดไปแล้วไง เลยอยากดูล่วงหน้าว่ามีวิลล่าไหนที่เหมาะสมไหม แกมันน่ารำคาญ นายหญิงใหญ่เซี่ยวสบถอย่างโกรธโกรธ เงินนี้แกเองก็ไม่ได้เต็มใจที่จะเอามาช่วยฉัน วิลล่าของฉันถึงจะโดนยึดไปไง แกไม่ช่วยฉันยังไม่เท่าไร แต่แกแอบไปดูวิลล่าลับหลังฉันงั้นเหรอ สีหน้าของเซี่ยวฉางเฉียนนั้นดูอึกอัก ดูเหมือนว่าจะอ้อมค้อมไม่ไหวซะแล้ว นายหญิงใหญ่เซี่ยวนั้นโกรธเป็นอย่างมาก หล่อนตบหน้าเขาและด่าสาปแช่งว่า แกยังไม่แหกตามองอีกเหรอ แม่แท้ๆแกไม่เชื่อ ไปเชื่อคนนอก ตอนนี้ก็ดีแล้ว เงินสิบห้าล้านหายไปหมด แกกำลังทำให้พวกเราเดินทางไปสู่ทางตัน เมื่อเซี่ยวฉางควรได้ยินว่าเซี่ยวฉางเฉียนมีเงินสิบห้าล้าน ในใจของเขาก็รู้สึกไม่ดี ตนอยู่กับตระกูลเซี่ยวมาตั้งหลายปี ถ้าอยู่ต่อก็คงได้หนึ่งล้านกว่า ต่อมาก็ซื้อของเก่าและมีรายได้เพิ่มขึ้น อีกทั้งลูกสาวของฉันก็มีเงินเพิ่มขึ้นมาอีก ครอบครัวก็มีเงินประมาณสองล้านเอง คาดไม่ถึงเลยว่าเซี่ยวฉางเฉียนจะมีเงินถึงสิบห้าล้าน เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เขาก็รู้สึกเสียใจและพูดว่าไม่แปลกใจเลยพี่ใหญ่ที่พี่คงเอาเงินสิบห้าล้านไปทั้งหมดไว้กับพี่สะใภ้ใช่ไหมล่ะ เซี่ยวฉางเฉียนพูดด้วยสีหน้าที่บึ้งตึงว่าเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวอะไรกับแก เซี่ยวฉางควรถอนหายใจและพูดว่า พี่ใหญ่พี่ให้เงินพี่สะใภ้มากขนาดนี้ถึงแม้ว่าพี่สะใภ้จะไม่อยากโกงก็ตามแต่ชายหนุ่มก็คงเพ้อฝันทุกวันว่าจะมีป้าแก่ๆที่ร่ำรวยมาช่วยเลี้ยงชีวิตเขาคงจะไม่อยากปล่อยให้พี่สะใภ้ไปแน่ๆ เซี่ยวฉางเฉียนขมวดคิ้วและถามว่า พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง เซี่ยวฉางควรมองเขาและพูดอย่างประหลาดใจว่าปกตินายไม่ค่อยใช้มือถือเข้าอินเทอร์เน็ตเหรอบนอินเทอร์เน็ตก็มีหลายกรณีเลยนะชายหนุ่มบางคนก็ล่อลวงสาวแก่ที่ร่ำรวยเหมือนพี่สะใภ้นะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมก็เพียงแต่พูดกับป้าว่าไม่อยากจะทำงานหนักอีกแล้วป้าแก่ๆก็จะให้เงินให้รถให้บ้านในทันทีเลี้ยงดูเขาและอาจจะหนีไปกับเขา เมื่อพูดถึงตรงนี้เซี่ยวฉางควรก็พูดอย่างเสียใจว่าเงินตั้งสิบห้าล้านผมไม่รู้ว่าจะมีชายหนุ่มกี่คนที่ไล่ตามพี่สะใภ้เพื่อเอาใจเธอเพียงแค่กลัวว่าพี่สะใภ้จะเลือกไม่ได้
เพื่อให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่าน คอมเมนต์สิ่งที่ท่านได้จากเรื่องนี้ และเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ